เฮ้ยพี่โจ๊ก ไม่เสียงต่อย ตลกปะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมา reaction ตัวอย่างสั้นๆของภาพยนตร์ไทยทุนสร้าง 30 ล้านเรื่องใหม่ เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่ว่าเห็นโปสเตอร์แล้วมันก็ดังมากๆโปสเตอร์ถูกปล่อยออกมานี่โปสเตอร์นี้เหตุมันเกิดจากโปสเตอร์นี้แล้วผมก็ไปค้นหาดูเหี้ยมีตัวอย่างปะวะ มีแล้วมาดูตัวอย่างกันครับ กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง4ทรชนคนอันตราย ไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆมันมี 35 มิลลิเมตร35 มม มาด้วยไหม เอาเป็นว่าไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
แต่มึงร้องให้พอนะ
ไอสัตว์ซาวอย่างดังเลย
ข้างนอก กูจะเอาหมัด ฟาด
อุ้ยอุ้ยรถเต้าหู้รู้จักปะ Initial D เอมวิทยวัฒน์พี่เอมนี่ใช่ไหม
ใช่
เฮีย
เออนี่ไง
ไม่อยากทำ
พี่บิ๊ก character โอเคอยู่ อุ้ยสาวดังเกิน
การที่เราเอาข่าวมาลงแบบนี้
อันนี้รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
บอกรู้ได้ไงว่าสี่คนนั้นเป็นคนฆ่านายชูชาติจริงๆเอาหลักฐานมาจากไหน
โอเคเราไม่รู้จักนะครับคนอื่นรู้จักบอกด้วย
อ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นหนังแนวโจรกรรมเลยอะ
ใช่ไหม
แม่งเขียนข่าวอย่างนี้ได้ไงพวกเราไม่ได้ทำนะเว้ย
เนี่ยมีความเป็นแก๊งๆแล้ว
แบบนี้มานั่งเทียนเขียนข่าวนี่หว่า
อย่างนี้ตำรวจก็คิดว่าพวกเราเป็นคนฆ่าชูชาติดิ
ฝีมือยังคมเหมือนเดิมแน่ใหญ่ ถ้ามีงานอะไร
เฮ้ย
เรียกใช้ผมอีกก็ได้นะครับ
พี่โจ๊ก โคตรเท่ ไม่เสียงต่อย ตลกปะเนี่ย ดูโนไทย โอเคมีดราม่า
มี love scene นะ
เฮ้ยมีเพลงด้วย
ที่มีไฟผมยืมหน่อยครับ
ละเหมือนละ
พี่โจ๊กเท่พี่โจ๊กเท่
เหมือนละครเลย
เฮ้ย
อย่านั่งเล่นเราเลย กูจะไปจัดการมันเอง
เอายิงไม่ออก
ไม่สัตว์
ฮะ
นะ
สักเม็ดไหมไอสัตว์หรือเปล่า
ไม่สัตว์
สักเม็ดไหมไอสัตว์ สักเม็ดไหมไอสัตว์ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ เป็นตัวอย่าง1นาที38วินาทีครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการปล่อยตัวอย่างอีกไหม แต่โปสเตอร์ค่อนข้างเป็นที่สนใจของคนดูหนังหลายๆคนเลย ผมไม่ได้อยากตัดสินหนังตอนนี้นะ แค่ตัวอย่าง sound ดังไปหน่อยนะ แล้วก็ sound effect มันอะ scene ต่อยอะผมว่าอันเนี้ยน่าจะมีหลายคนพูดถึงว่ามีหลายคนเริ่มเอาไปโพสต์แล้ว ก็รอดูแล้วกันครับว่าหนังจริงจะเป็นยังไง รู้สึกว่าจะเข้าฉายเดือนตุลานี้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมจะแปะวันฉายที่ชัดเจนไว้ที่ description นะครับ ยังไงผมไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อที่จะแบบโจมตีคนสร้างหนังนะreaction กันสนุกสนุกมาดูกันตามเนื้อผ้าเนาะ หนังจริงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าโปสเตอร์ที่มันปล่อยวันเนี้ย ถ้าเราดูตามวันที่ปล่อยตัวอย่างอ่ะ มัน 12 วันที่แล้วเลยนะ ก็เท่ากับว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ final หรือเปล่า อาจจะมีอีกแค่เราได้แบบดูอีก เพราะว่าดูจากนักแสดงหลายคนก็ไม่ได้no name อะไรเนาะก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้นกดแชร์คลิปนี้ครับเพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ